เดเจ้าผู้ครองนครปัตตานีที่หัวเด็ดตีนขาดอย่างไร ตัวเขาก็ไม่ยอมยกปัตตานีให้กับสยามทำให้รัชกาลที่ 5 เพิ่มภาษีกับปัตตานีมากขึ้นหลายเท่าตัว และมีการออกกฎหมายให้ขัดต่อหลักศาสนาอิสลาม และมีการเพิ่มภาษีทรัพย์สินมรดก บีบบังคับให้ประชาชนชาวปัตตานี ต้องมาถวายคำสัตย์ปฏิญาณที่ศาลมณฑลปัตตานี โดยห้ามละหมาดในวันศุกร์ จนสุดท้ายพญาศรีสหเทพ ผู้ที่ถูกส่งตรงมาจากรัชกาลที่ 5 ก็ได้ร่างเอกสารให้กับตังกูอับดุลกอเด เจ้าผู้ครองนครปัตตานีให้ลงนาม โดยอุบายว่าเอกสารฉบับนี้นั้น คือเอกสารให้ปัตตานีเป็นอิสระ แต่ก็ต้องขึ้นตรงต่อกรุงเทพ มีอำนาจการเก็บภาษีและปกครองภายในรัฐของตนเอง ตังกูอับดุลกอเดไม่ยอมลงนาม เพราะเอกสารนั้นเป็นภาษาไทย ทำให้พญาศรีสหเทพ